ซึ่งเป็นประจำนะคะ ช่วงนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณวรุษศิวสริยานนท์กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยจาก Asia Wealth จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุรินาถครับ
สัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่แรงๆหรือโดดเด่นเท่าไหร่นัก แต่จะว่าไปก็อาจจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภาพของการลงทุนอยู่บ้างและอยากให้คุณวรุษช่วยประเมินหน่อยค่ะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพการลงทุนในตลาดต้นสัปดาห์คะ
ครับก็คงจะเป็น ตัวนำนะตัวนำตลาดหุ้นโลกเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
Wall Street นะครับตลาดหุ้นสหรัฐซึ่ง
ค่ะ
ปิดเป็นบวกไปกลางๆนะค่อนข้างค่อนข้างดีนิดนึงด้วยซ้ำนะครับเมื่อวันศุกร์
อ่า
จากมุมมองที่มองเลยการปรับอัตราดอกเบี้ยเดือนธันวาไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปมองว่า Federal Reserve คือเขาอ่านจากมินิทการประชุมของวันพุธนะครับ
อ่า
ว่าเฟดเนี่ยถึงแม้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไปตอนเดือนธันวาคมถ้าจะขึ้นนะครับแต่การขึ้นอัตราดอกเบี้ยนับจากนั้นไปเนี่ยจะค่อยๆขึ้น
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับเขาโยงพูดไปถึงตัว yield curve อะไรต่างๆซึ่งมันจะ flat ไม่ใช่เป็นเป็น steep ไม่ไม่ใช่เป็นแบบชันนะครับ
ค่ะ
ตลาดก็ตีความเป็นว่าเฟดนับจากนั้นไปก็จะค่อยๆขึ้นแล้วก็คือคือไม่ไม่ไม่บุ่มบามนะ
ค่ะ
แล้วก็คงจะไม่ทำให้เศรษฐกิจกลับมาแย่ลงหรือว่าไม่ทำให้ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนแย่ลงไปนะครับ
อืม
แล้วก็เลยเกิดความเชื่อมั่นตรงนี้ว่าเศรษฐกิจอเมริกาออกจากพงหนามแล้วก็จะทำอย่างนั้นเลยนะครับคงจะ
ค่ะ
ดีขึ้นไปละมีความเชื่อมั่นกลับมาเพราะฉะนั้นตลาดก็เลยปิดบวกแต่ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยจะไปก็ไปไม่ได้แรงสุดๆนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามีเหตุ
ค่ะ
มีเหตุ อะไรละจับตัวประกันที่มาลีนะครับเมื่อวันศุกร์นะก็กลับมาย้อนทำให้
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการก่อการร้ายอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็แต่ละประเทศนั้นก็คงจะเสริมสร้างมาตรการอะไรต่างๆไปเยอะแล้วก็เลยไปกดดันภาค ท่องเที่ยวนะของของยุโรปนะแล้วของอเมริกาด้วยนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตลาดก็จะไปไม่ได้ไม่ได้แรงๆแต่ว่ายังอยู่ในขาบวกนะครับประกอบกับมันมีตัวเลขอันนึงออกมาก็คือตัวเลข
ค่ะ อืม
ที่อะไรล่ะตัวเลขของธนาคารแห่งอเมริกา Bank of America นะครับที่ออกมาบอกว่า
ค่ะ
เก้าสัปดาห์สิบสัปดาห์แล้วเนี่ยที่เม็ดเงินออกจากตลาด emerging market
อือฮึ
นะตลาดเกิดใหม่ แล้วเพิ่งจะกลับเข้าตั้งแต่วันพุธนะครับหลังจากที่เฟดมีมุมมองที่ดีแบบนั้นเนี่ยนะครับมันก็คือเป็นสัญญาณที่ดีด้วยเหมือนกันว่าตลาดจะเกิดใหม่ก็กลับมาบวกได้นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเท่าที่ประเมินตรงตรงตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับมาบ้านเรานั้นเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีตัวเลข Export Import ออกมานะครับของกรมศุลวันที่วันพฤหัสนะครับตบท้ายด้วยวันวันศุกร์นะครับแบงก์ชาติก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจรายเดือนออกมานะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คงยังไม่ดีอยู่แหละนะครับ
อืม
อีกอันที่คงจะต้องเตือนนิดนึงก็คือมีตัวเลข จี ดี พี อเมริกาออกมาวันวันอังคารนะครับของไตรมาสสามน่าจะน่าจะดีนะครับน่าจะดีนะแต่ว่าอย่างเดียวกันเนี่ยตลาดสัปดาห์สัปดาห์นี้นี่ถ้าถ้าไปพึ่งฝั่งอเมริกาคงจะคงจะ
ค่ะ
volume การซื้อขายคงจะหายนะครับเพราะว่าเป็นสัปดาห์ของ
ค่ะ
Thanksgiving นะครับขอบคุณพระเจ้าครับ
อา ค่ะ แล้วอย่างกรณีที่ เอ่อ อี ซี บี บอกว่าอาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมประเมินว่าจะเป็นอานิสงส์เชิงบวกต่อสภาพคล่องที่จะกลับเข้ามาในบ้านเราบ้างไหมคะ
โอ้อันนั้นอันนั้นเป็นบวกอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับเรื่องของ
ค่ะ
อี ซี บี นะในวันน่าจะเป็นวันศุกร์นะครับมาริโอ
ค่ะ
ดรากี้ออกมาพูดว่าจะพูดถึงเรื่องการเพิ่ม คิว อี เลยบอกเพิ่มเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ในเดือนธันวาคมที่ที่จะมีการประชุมนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นบวกแต่สำหรับสำหรับตลาดหุ้นโดยรวมนะครับในแง่ของสภาพคล่องครับ
ค่ะ อืม ก็ดูโดยรวมอาจจะ อาจจะมี sentiment ในเชิงบวกมากขึ้นและกรอบการเคลื่อนไหวตลอดทั้งสัปดาห์นี้ให้ไว้เท่าไหร่คะ
ครับ เราให้ไว้กรอบ เซ็ต Index นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะครับครับ
อืม ก็คือยัง ยังคงติดๆอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุดนะคะ แนวต้าน
ครับครับจะไปก็ไปไม่ค่อยจะได้นะครับตรงนี้นะมันจะมีตรงนี้เข้ามาอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ มาถึง Trading Idea ประจำสัปดาห์บ้างค่ะ คุณวรุษวันนี้เป็น sector ไหนที่มีความโดดเด่นและน่าสนใจคะ
ครับวันนี้เราเลือก sector รับเหมานะครับเราเลือกหุ้น
ค่ะ
Sinothai Engineering Construction นะครับเป็นหุ้น
ค่ะ
Pick of the Day ของ Pick of the Week ก็แล้วกันนะครับก็นับจากนี้ไปเนี่ยผมก็มองอย่างนี้นะครับว่าโครงการลงทุนของภาครัฐบาลนะครับซึ่งมันชะลอช้าอะไรต่างๆกันมาเป็นปีเนี่ยนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยเข้าระยะเวลาที่เขาใช้ในการศึกษาอะไรต่างๆ
อืม
อี ไอ เอ เอ รวมๆกันแล้วเนี่ยมันน่าจะมาเกิดจริงๆกันเต็มๆเอาเนี่ยนะครับต้นปีหน้าเป็นต้นไปและคราวนี้จะมาเลยนะครับซึ่งซิโนไทยสเต็กเนี่ยก็ได้ประโยชน์นะได้อะไรล่ะได้ได้อานิสงส์จากการที่เพิ่งประมูลได้นะครับรถไฟฟ้ารางเอ้ยรถไฟรางคู่น่าจะเป็นเส้นทางแรกๆเลยนะครับฉะเชิงเทราของแก่งคอยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มูลค่า เก้าหมื่น เก้าพันแปดร้อย ล้านนะครับเกือบหมื่นล้านนะซึ่งทำให้ backlog นี่อยู่ๆก็เพิ่มขึ้นมาจากประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านขึ้นมาเป็น ห้าหมื่น กว่าล้านเลย
ค่ะ
ทันทีนะครับแถมยังมีในเดือนธันวาคมยังมีอีกนะครับประมูลรถรถไฟรางคู่อีกนะครับมูลค่าประมาณ สี่จุดสาม หมื่นล้านแล้วยังจะมีอย่างนี้ต่อไปอีกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นข่าวเชิงบวกเข้ามานะครับ
ค่ะ
นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยสเต็กนี่ก็นักวิเคราะห์นะครับเราต้องใช้เราต้องใช้ consensus ของของสมาคมนักวิเคราะห์นะครับเพราะยังไม่ได้
ค่ะ
cover หุ้นนี้เต็มนะก็มองว่ากำไรเขามองว่ากำไรนักนักนักวิเคราะห์มองเฉลี่ยแล้วกำไรของสเต็กปีนี้น่าจะหดตัวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะ delay project ต่างๆกันมานะครับแต่ปีหน้าจะโตได้ประมาณ
อ่า
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมมองว่านับจากนี้ไปคงจะไม่ สิบสอง นะ
ค่ะ
น่าจะโตไปกว่านี้แล้วนักวิเคราะห์คงต้องปรับประมาณการขึ้นกันเพราะนับจากนี้ไปการประมูลแล้วก็เรื่องข่าวเรื่องของการดำเนินโครงการของภาครัฐจะมากันเต็มๆนะครับในนี้ไปครับ
ค่ะ อืม ซึ่งราคาที่ Consensus ให้ไว้นี่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบสามนะครับราคาปิดเมื่อวันศุกร์
อืม
ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้านะ
ค่ะ ซึ่งมีโอกาสจะปรับเพิ่มประมาณการขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทคนิคนี่แข็งแกร่งนะครับเกิดสัญญาณซื้อในรายวันและรายสัปดาห์ถ้าเดือนนี้ปิดเหนือ
ค่ะ
ยี่สิบห้าบาทห้าสิบจะเกิดสัญญาณซื้อในรายเดือนยิ่งแข็งใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ทำให้มองว่าอาจจะทำนิวไฮกันต่อไปอีกด้วยซ้ำครับ
ค่ะ ได้ค่ะ คุณวรุษวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับ